จะดีแค่ไหนที่ได้ลงทุนและร่วมเป็นเจ้าของในทรัพย์สินหลากหลายประเภท ตั้งอยู่บนทำเลที่มีศักยภาพที่พร้อมสร้างผลตอบแทนให้เติบโตได้ในระยะยาว เค ที บี เอส ที Mix Leasehold Real Estate Investment Trust Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ เค ที บี เอส ที Mix โอกาสดีๆ ในการหาคำตอบให้กับการลงทุนของคุณ พื้นที่กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล ภาคกลาง คือทำเลทองที่ผู้เช่าคลังสินค้าต้องการมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสมุทรปราการหรือบางปะอิน เพราะเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญระหว่างท่าเรือกรุงเทพ สนามบินสุวรรณภูมิ และเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี เป็นตำแหน่งยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เหมาะแก่การเป็นศูนย์การกระจายสินค้า ซึ่งจะช่วยเพิ่มความสะดวก และลดต้นทุนการขนส่งให้แก่ผู้เช่า นอกจากนี้การเติบโตของอีคอมเมิร์ซอย่างก้าวกระโดด ยังเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญต่อความต้องการพื้นที่คลังสินค้าที่มากขึ้นด้วย พระโขนง จุดเชื่อมต่อ ซี บี ดี ที่น่าจับตามอง เชื่อมต่อระบบรถไฟฟ้าสายหลักของกรุงเทพมหานคร ทั้งความคล่องตัวในการเดินทาง และสาธารณูปโภคที่ครบครัน เป็นทำเลที่ตอบโจทย์ได้ ทั้งการทำงานและอยู่อาศัย เราจึงสามารถเห็น Office Building และ Community Mall ตั้งอยู่ในพื้นที่เดียวกันได้อย่างลงตัว ในภาวะปัจจุบันที่พื้นที่ว่างมีจำกัด แต่ความต้องการสำนักงานและพื้นที่ค้าปลีกเพิ่มมากขึ้น จึงเป็นโอกาสให้ Summer Hub Office และ Summer Hill Community Mall สามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งต่อเนื่อง เค ที บี เอส ที เอ็ม อาร์ ลงทุนในทรัพย์สินหลากหลายประเภท เค ที บี เอส ที เอ็ม อาร์ จะเข้าลงทุนสิทธิการเช่าที่ดิน และอาคารคลังสินค้าและโรงงาน และสิทธิการเช่าช่วงที่ดิน สิทธิการเช่าอาคารสำนักงาน และอาคารศูนย์การค้าประเภทคอมมูนิตี้มอลล์เป็นระยะเวลา สามสิบ ปี ช่วยลดความเสี่ยงจากผลจากการดำเนินงานของ REIT ที่ลงทุนในทรัพย์สินเพียงประเภทเดียว นี่จึงเป็นจุดแข็งของการลงทุนใน เค ที บี เอส ที เอ็ม อาร์ ในระยะยาว เค ที บี เอส ที เอ็ม อาร์ มุ่งเน้นการจัดหาผู้เช่าหลากหลายที่มีคุณภาพสูง พร้อมทั้งบริหารกลุ่มผู้เช่าให้กระจายตัวอย่างเหมาะสม อีกทั้งยังมีคุณภาพและแบรนด์ของผู้เช่าเป็นที่รู้จักระดับโลก รวมถึงมีการกระจายสัญชาติของกลุ่มผู้เช่าที่หลากหลายสัญชาติ KTBSTMR มีหลักประกันเพื่อป้องกันความเสี่ยงในการลงทุนได้แก่ หนึ่ง การจดทะเบียนหลักประกันสิทธิการเช่าที่ดิน และจดจำนองอาคารและสิ่งปลูกสร้างทรัพย์สินที่เป็น community mall และสำนักงาน และ สอง การจดจำนองกรรมสิทธิ์ในอาคาร และกรรมสิทธิ์ในที่ดินในทรัพย์สินที่เป็นคลังสินค้าและโรงงาน KTBSTMR มุ่งเน้นสร้างผลตอบแทนที่น่าจูงใจแก่นักลงทุน มีประมาณการอัตราการจ่ายประโยชน์ตอบแทนแก่นักลงทุนในปีแรกร้อยละ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยผลตอบแทนของรีทประเภทอื่นๆ ด้วยทรัพย์สินหลากหลายประเภทที่ KTBSTMR เข้าลงทุน ส่งผลให้ความเสี่ยงจากผลจากการดำเนินงานของรีทลดลง อีกทั้ง KTBSTMR มีแผนการเข้าลงทุนในทรัพย์สินที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงอีกหลากหลายประเภทเพิ่มเติมในอนาคต Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ KTBST Mix บริหารกอง Trust โดยบริษัท KTBST REIT Management จำกัด ซึ่งมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้จัดการกอง Trust อิสระชั้นนำของประเทศไทย มุ่งเน้นไปยังทรัพย์สินหลากหลายประเภทที่มีศักยภาพในการเติบโต และสามารถสร้างรายได้ให้กับรีทได้อย่างยั่งยืน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการลงทุนที่พร้อมสร้างผลตอบแทนอย่างเติบโตได้ในระยะยาวไปกับ KTBST Mix Leasehold Real Estate Investment Trust Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ KTBST Mix